สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก ตอนนี้อากาศหนาวมากนะครับ ผมเตือนท่านผู้ฟังที่รักโดยความเป็นห่วง ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อากาศยัง ไม่หนาวเท่ากับวันนี้ ก็ขอให้ระวังสุขภาพ ให้ดี ให้ทำตัวให้อุ่นๆสักหน่อยหนึ่ง โดยเฉพาะคนที่อายุมาก ก็ควรจะทำตัวให้อบอุ่นไว้ มันเป็นช่องทางที่ทำให้เราเป็นโรคเป็นหวัด แล้วก็อาจจะเลยเถิดไปจนกระทั่งถึงเป็นปอดบวมได้ ที่พูดมานี้ ไม่ใช่เป็นการ มาบอกว่าต้องอย่างโน้นต้องอย่างนี้นะครับ แต่เป็นการบอกให้ทราบว่าผมเคยเป็นมาแล้ว เมื่อปี 2504 จำได้เป็นมั่นเหมาะ ขึ้นไป ก็ได้ขึ้นไปที่ภูพิงราชนิเวศตอนนั้นกำลัง ทาสีเป็นการใหญ่ ต้องนำเอาช่างทาสีจำนวนร้อยเลย ไปทาสีเพื่อให้ทันการรับเสด็จพระเจ้าเฟรเดริก นะซึ่งจะเสด็จมาเป็นพระราชอาคันตุกะพระองค์แรก ในปี 2504 ในตอนนั้นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เพิ่งเริ่ม แล้วก็ทางคณะแพทยศาสตร์ มีคุณหมอบุญสมมาติน ตอนนั้นเป็นหัวหน้าภาคอยู่ ก็กำลังจะเป็นคณบดีขึ้นมา ตอนนั้นเริ่มแรกแล้วครับ04กี่ปีแล้วล่ะ นับเอาเองก็แล้วกัน บน ที่สร้างพระตำหนักภูพิง อากาศเย็นสบายครับในตอนกลางวัน พอพระอาทิตย์ลับดอยไม่รู้แต่ความหนาวมันมายังไงยังไง เราก็ใส่เสื้อ เชิ้ตธรรมดาธรรมดา จนกระทั่งรู้สึกหนาวสะท้าน กลับลงมาข้างล่าง ก็คืนนั้นเริ่มไม่สบายแล้วครับ ตอนเช้าก็รีบกลับมา นั่งเครื่องดาโกต้า DC-3 กลับมากรุงเทพ น้ำมูกมันไหลไม่หยุดเลย ตลอดเวลา ดาโกต้านั้นเป็นเครื่องที่ ไม่มี pressurize ไม่มีระบบปรับความดันเพราะเป็นเครื่องบินรุ่นเก่าเลยทีเดียว จุ 27 ที่นั่ง เหลือใช้จากสงครามเอามาใส่ เก้าอี้ใหม่แล้วก็ทำเป็นเครื่องบินพาณิชย์ ตอนนั้นเดินอากาศไทยก็ใช้เครื่องนี้นะครับ เราก็ มาจากเชียงใหม่พอถึงกรุงเทพ ก็รู้สึกไม่สบายมาก ยังไม่ไป โรงพยาบาล ทั้งคืนครับนอนไม่ได้เลยต้องมานั่ง อยู่ที่เตียง นั่งเนี่ยนั่งกับพื้นนะครับ แล้วก็ซบอยู่กับเตียงนอน เพราะมันหายใจไม่ออก รุ่งเช้าแข็งใจ ขับรถไป โรงพยาบาลจุฬา คุณหมอยาใจนะสงขลาในตอนนั้นก็ รีบเอาผมเข้าไปรักษา จำได้เลยว่า ตอนนั้นมัน แย่แล้ว ก็ฉีดอะมิโนฟิลิน ใส่เข้าไป แล้วก็ให้ผม หายใจที่มี ท่อออกซิเจน สมัยก่อนนี้ยังไม่ได้ ทันสมัยเหมือนอย่างในปัจจุบัน แต่ก็รอดชีวิตมา ในตอนนั้นน่ะ เจ็บอยู่เจ็บเจ็บหายหายอยู่ตลอดตั้งปีหนึ่งนะครับ ก็เลยรู้เลยทีเดียวว่าการไป ปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเย็นชืดเนี่ย ร่างกายตอนนั้นมันปรับอุณหภูมิไม่ได้ มันก็เลยจะเป็นผลร้าย ก็เลยห่วง เพราะว่าใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ ก็อย่าฉลองกันจน เลยเถิด ถ้าจะฉลองให้เต็มคราบ ใส่เสื้อหนาๆเอาไว้ พูดถึงเรื่อง อากาศหนาวกับ อุณหภูมิในร่างกายเนี่ย มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นป้องกันดีกว่าจะไปแก้ แต่ปรากฏว่าเมืองไทยของเรานี้มีการป้องกันเป็นอย่างดีแต่ก็มิได้ประมาทนะครับมิได้ประมาทเลย ยังใช้มาตรการ เมื่อตอนที่โรคซาร์สคุกคาม ในภูมิภาคอยู่ในแถบนี้ ก็ มาตรการนั้นน่ะก็ยังค่อยๆ ทำให้มันเข้มๆขึ้น จนกว่าทางอนามัยโลกจะประกาศมาว่า ปลอดภัยจากโรคซาร์ส นั่นแหละครับถึงจะค่อยให้ใจทั่วท้องกันหน่อย นี่ก็เป็นเรื่องโรคซาร์สที่ว่านี้ นี่ก็ เป็นเรื่องใหญ่ๆสองเรื่องนะครับ ที่อยู่ในตอนนี้ เอาละตอนนี้ ใกล้วัน ปีใหม่ ใกล้วันคริสต์มาสเข้ามาแล้ว ผมก็อยากจะ แนะนำอะไรสักนิดหนึ่ง สำหรับท่านที่ต้องการสัมผัสอากาศหนาว จะต้องขึ้นไปทางเหนือ บางท่าน อยากจะไปพักที่อ่างขาง ขอเรียนว่า พยายามหาเสื้อผ้าให้มันหนาๆเพราะว่าที่อ่างขางนั่นนะครับ ฮีเตอร์เขาไม่มีในห้องนอน เขาไป ติดฮีเตอร์เอาไว้ในห้องน้ำ แล้วก็ฮีเตอร์ในห้องน้ำนั้นเวลาเราหนาวจากเตียงนอนเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็เปิดฮีเตอร์เข้า เขาจะ มีกำหนด ระยะเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะดับไปเอง เราก็จะต้องเปิดใหม่ ข้างนอกนี่หนาวเฉียบเลย เพราะว่าเรือนพักที่เป็น เรือนแถวไม้นั่นน่ะ ไอ้ความหนาวมันแทรกซึมเข้ามาได้ครับ ใครไม่เคยนอน ที่ภาคเหนือในอากาศหนาวๆแล้วก็เป็นเรือนไม้แบบโบราณเนี่ย เย็นจับขั้วกระดูก ผมเคยมาแล้ว ตั้งแต่เมื่อสมัย 2493 94 นั่นนะ นอนอยู่ที่บ้านเสานัก ก็เป็นบ้าน เรือนไม้ ที่มีเสาถึง116ต้น หน้าหนาวอย่างนี้นะครับ นอนไม่หลับ ต้องลุกขึ้นเดิน เพราะลมมันแทรกเข้ามาตามรูตามเลียวโอ้ยหนาว จับ กระดูกเลยทีเดียว ที่เขาพูดว่าหนาวเยือกจับกระดูกเนี่ยเป็นความจริง เพราะฉะนั้นถ้าจะขึ้นไปเตรียมเครื่องหนาวให้ดีนะครับเตรียมเครื่องหนาวให้ดีเลยทีเดียวแล้วก็ ทำตัวให้อบอุ่นไว้ท่านก็จะสบาย เพราะหน้าหนาวนี้ ที่ทางเหนือ อากาศดีเหลือเกินครับ ดีเหลือเกิน นี่ก็เป็น เรื่องที่จะต้องเรียนให้ทราบก่อน ในวัน พรุ่งนี้ครับ รายการครอบกรีกจักรวาลทางโทรทัศน์ช่อง 5 สนามเป้า เวลา 8:30 น.จะเสนอเรื่อง สวนส้มทรายทอง ซึ่งทุกๆปี ผมจะต้องเดินทางขึ้นไป ทำรายการ เพื่อดูว่า ในชั่วระยะปีหนึ่ง มีอะไรใหม่ขึ้น แล้วก็สภาพของสวน จะงดงาม ยิ่งขึ้น ไปทุกปีทุกปี ก็จะต้องเอาภาพมาฝากท่านผู้ชม ให้ได้เห็นทั่วๆกัน ท่านคงได้ทราบแล้วว่าทางสวนส้มสายทองเขามีทัวร์สวนส้ม ตั้งแต่ปีกลาย มาในปีใหม่นี้นะครับ เขามีรถสำหรับนำชมสวนส้ม มีผู้บรรยาย ใส่เทป แล้วคนขับรถไปตามจุดต่างๆนั้น เทปที่บรรยายออกมาเนี่ยจะสัมพันธ์กับจุดที่รถ ผ่านไป ตลอดเลย เป็นการวางแผนที่ดีมาก ทำให้นักท่องเที่ยวที่ซื้อตั๋วเข้าไป ทัวร์สวนส้มเนี่ย ได้รับความรู้ ความบันเทิง ความงดงามประทับใจที่เห็นส้มเหลืองระยะสุกเต็มต้น ตลอดทางที่รถพาไป ในชั่วระยะตั้ง 45 นาที จะมีจุดที่จะให้ท่านได้รับน้ำส้ม คั้น สดๆอยู่จุดหนึ่ง อยู่ตรงที่มีหอคอยสำหรับขึ้นไปถ่ายรูป แล้วก็มองดูทิวทัศน์360 องศารอบทิศ ที่ตรงนั้นเป็นจุดสำคัญที่จะได้เห็นความงดงามของสวนส้มสายทองโดยตลอด ทางคณะของเราได้ไปถ่ายทำมาแล้วนะครับ ถ้าท่านอยากจะเห็นของจริงด้วยตาเนื้อของท่าน ก็จะต้องขึ้นไป ไปถึงที่ เชียงใหม่ ไป ทางฝาง โดยรถยนต์ หรือท่านจะไปลงที่เชียงราย แล้วก็ เดินทางจากสนามบินมาอย่างท่าตอน ซึ่งอยู่ที่อำเภอแม่อาย อำเภอแม่อายนี้อยู่ริมแม่น้ำกกนะครับ อยู่ริมแม่น้ำกกเลยทีเดียว ทางสายนี้ ท่านก็จะไปถึงสวนส้มได้ในระยะทางที่ไล่เลี่ยกัน แต่หนทางที่จะเข้าไปเนี่ยนะครับรู้สึกว่าจะสะดวก จากสนามบินเชียงรายมาถึงท่าตอนนี้ไม่ได้วกวนอะไรหรอกครับ หรือท่านจะทำแบบที่ผมทำคือว่าไปทาง เชียงใหม่ นั่งรถไป ตอนนี้ถนนที่ไปทางเชียงดาว ผ่านเวียงแห ซึ่งเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคต ที่นั่น แล้วก็มีพระบรมราชานุสาวรีย์เป็นอนุสรณ์สถานอยู่ที่นั่น ก็จะได้ถวายบังคม โดยที่ หันหน้าไปทาง ด้านทิศตะวันตก เพื่อความ สิริมงคลของเรา แล้วก็ขึ้น ไปจนถึงเชียงดาวจากเชียงดาวเรื่อยไป ฝางนะฮะ ที่ตรงนั้นนะครับ เขาทางกรมทางเนี่ยเขาตัด หัวโค้งที่เลี้ยว ชันเป็นข้อศอก แล้วก็ทำให้มันกว้างออกไป สะดวกหน่อยแต่ก็ยังวกวนนะครับ อีกทางหนึ่ง ท่าน บินไปลงที่เชียงราย จากเชียงรายนั่งรถ ผ่าน กิ่วสไต ซึ่งจะมีทางขึ้นไปบนดอยแม่สลอง ทางขวามือ แล้วก็ หนทางไม่คดเคี้ยวมากครับลงไปได้จนกระทั่งถึง ท่าตอน อำเภอแม่อาย ซึ่ง เป็นเขตของจังหวัดเชียงใหม่ติดกับจังหวัดเชียงราย จากนั้นก็ไปอีก30กิโลท่านก็จะไปถึง สวนส้มสายทอง สมปรารถนา ตอนนี้ส้มกำลังครึดเลยทีเดียวครับ จะไปเที่ยวตอนนี้ ก็ได้สัมผัสอากาศหนาวเต็มที่ ได้พบเห็น ส้ม ซึ่ง สุกเหลืองอร่าม ไปทั้งต้น ได้รับความ เรียกว่า ประทับใจเป็นอันมาก สำหรับโครงการของสวนส้มสายทองนั้นเห็นว่าทุกวันนี้ คนที่ทำสวนส้ม จะใช้ ยาปราบ ศัตรูพืชพวกยาฆ่าแมลงเนี่ยมากเกินไปใช้ปุ๋ยไม่ถูกวิธี ทำให้สารพิษตกค้างไปในแม่น้ำลำคลอง ทำให้เป็นที่ร้องเรียนกันมาอยู่โดยตลอด เขาก็จะทำ คลินิกส้มขึ้นมา เพื่อให้เจ้าของสวนส้มต่างๆจะได้มาเรียนรู้ จะได้มาปรึกษาว่าควรจะทำยังไงจะทำยังไง ถึงจะผลิตส้มออกมาให้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ซึ่งเป็นผลดีแก่ประชาชนทั่วไป นี่ก็เป็นโครงการที่เขาจะทำใน ปีที่จะถึงนี้แหละครับ อาคารใกล้ๆจะเสร็จแล้วนี่คือความคืบหน้าของทางสวนส้มสายทอง ที่ผมได้เห็นมาพรุ่งนี้ 8:30 น.เปิดดูเถอะครับ เป็นการ ฉายหนังตัวอย่างให้ท่านได้ดู ถ้าชอบอกชอบใจจะขึ้นไปเที่ยว เชียงใหม่ เลยไปเมืองฝาง เที่ยวเชียงรายขึ้นไป ที่ฝางสวนส้มสายทอง ก็ ไม่ได้ผิดกติกาอะไรหรอกครับ